ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่กันใน One Piece Bounty Rush นะคุณผู้ชมอ๋ออย่างที่เรารู้ๆกันฮะคุณผู้ชมว่าตัวละครใหม่มาแล้วนั่นก็คือเบรามี่ใช่ไหมเป็นสายเกเตอร์สีอะไรก็ไม่รู้อะไอตัวเนี้ยเนี่ยนะสายเกเตอร์สีเขียวนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้หรอ ไม่นะฮะเพราะยังไม่ได้มันเลย <laughs> แม่งเลย โอเค ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านฮะอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> วันนี้เราจะมารีวิวตัวแล้วไปแล้วไม่ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวตัวละครที่เหมาะสมกับการเป็นแทงมากที่สุดนะฮะไอ้เมื่อกี้คือเกินนะคุณผู้ชม เพราะว่าเบโรมี่ใช่ไหมฮะมันเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งในพันธมิตรเครือญาติเดียวกันกับดองเกโฮเต้ family นะคุณผู้ชม วันนี้นะฮะเราก็เลยจะมารีวิวนะหนึ่งใน family ของดองกิโฮเต้ เหมือนกันนะ นั่นก็คือตัวโมเนะนะคุณผู้ชม ตัวโมเนะเป็นสายแทงที่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วและอันชอบตัวละครตัวนี้ด้วยนะ เนื่องจากมันน่ารักมากนะฮะ ก็เลย อยากจะมารีวิวตัวละครตัวนี้นะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะนี่ตัวนี้นี่นะกลุ่มโจรสลัดดองกิโฮเต้นะฮะระดับหัวหน้านะฮะคุณผู้ชมโมเนะนะฮะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากนะในวันพีซอะในเนื้อเรื่องวันพีซคือสุดมากนะฮะเสียงเดียวนางใช้ฮาคิไม่ได้เท่านั้นเองถ้าสมมตินางใช้ฮาคิได้ก็คือปังมากนางเป็นผู้พลัง มีพลังของผลวิเศษสายโลเกียผลหิมะนะฮะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าก็ปัวปังอยู่เหมือนกันนะนี่นะโอเคเรามาดู skill คร่าวๆกันก่อนดีกว่านะคุณผู้ชม skill ที่1นะรั้วหิมะนะฮะเอาจริงชื่อ skill อ่ะไม่สัมพันธ์กับความสามารถของ skill เลยนะอันนี้นะคือ skill ที่1นะรั้วหิมะนะพลังโจมตีนะฮะโจมตีต่อเนื่องสูงสุด2ครั้งนะฮะ210นะคุณผู้ชมอัตราการแช่แข็ง 100% นาน5วินะ cooldown 45 วินาทีนะฮะอัตราการเกิดเขตพิเศษ 100% นาน15วินะฮะ พลังชีวิตของ shield นะฮะ 120% ของ HP สูงสุดเวลาของ shield คือ15วินาทีนั่นเองนะฮะบอกเลยนะว่าอีเกาะเนี่ยค่อนข้างโกงนะเป็นสถานะที่ทำให้ตัวโมเนะโกงขึ้นมานิดนึงนะฮะคุณผู้ชม โอเคต่อไปนะฮะทาบิยารุกินะฮะหิมะแผ่นบางนะฮะ skill นี้นะฮะคุณผู้ชมเป็น skill ที่โจมตี damage นะฮะ615นะฮะแล้วก็มีผล knockback ด้วยนะ cooldown สั้นมาก27วินาทีเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ team boost นะฮะก็เพิ่มพลังโจมตีของเพื่อนร่วมทีมนะฮะคุณผู้ชมประมาณนี้นะฮะมากันที่คุณสมบัติตัวละครนะฮะคุณผู้ชมความเสียหายที่ได้รับนะลดลง 40% นะฮะและทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะฟื้นฟูต่อเนื่อง เมื่ออยู่ในเขตพิเศษที่ตัวเองติดตั้งไว้นะคุณผู้ชมทำให้อยู่ในสถานะแช่แข็งเป็นเวลา 6 วิในโอกาส 5% เมื่อโดนศัตรูโจมตีนะคุณผู้ชมทำให้สถานะแช่แข็งไร้ผลนะฮะเรียกได้ว่าโอเคมากๆนะคุณผู้ชม คุณสมบัติที่1นะความเสียหายที่ได้รับลดลง 30% นะเมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะฮะพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 10 วินะฮะไม่แสดงผลซ้ำนะเมื่อสร้างความเสียหาย 5 ครั้งให้ศัตรูในช่วง 10 วินาทีนะฮะคุณผู้ชมคุณสมบัติที่2นะย่นเวลา cooldown skill ที่ 2 เร็วขึ้น 50% นะเมื่ออยู่ในเขตสมบัติของตัวเองนะย่นเวลา cooldown skill ที่ 1 5% ในโอกาส 100% นะฮะเมื่อโดนศัตรูโจมตีนะฮะเรียกได้ว่าโอเคมากๆนะฮะคุณ boost คุณสมบัตินะคุณผู้ชมฟื้นฟูพลังชีวิต 5% นะเมื่อ ได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า 60% นะฮะของพลังชีวิตสูงสุดนะฮะ ตัวนี้คุณผู้ชมเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรสายเอาเลือดแลก <laughs> สายเลือดแลกมากๆเลยนะคืออย่างย่นเวลา cooldown skill ที่2อะ 50% เมื่อกี้ เวลา cooldown skill ที่2มัน27วิใช่ไหมย่นเวลา cooldown 50% ของ skill นี้ก็เป็นประมาณ 14 วิอีดอกเกินไปมากนะฮะแล้วก็ย่นเวลา cooldown skill ที่1 5% นะฮะอันนี้ก็ถ้าสมมุติโดนศัตรูโจมตีมากเท่าไหร่เราก็ค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดใช่ไหมก็เรียกว่าเป็นสายเลือดเลือดแทงนะฮะเอาเลือดไปแทงไม่มีกงไม่มีเกาะอะไรเลยนะฮะโอเคมาคุณผู้ชม อาจจะพาคุณผู้ชมนะไปดูความสามารถของนางแบบคร่าวๆกันก่อนโดยการเล่นโหมด Survival 100 คนแล้วกันนะคุณผู้ชมไป เริ่มเลยนะฮะ นี่สวยงามหรือเสื้อ happy มากนะฮะ ตัวละครตัวนี้นะโอเคเรามาดู skill ที่1นะนี่รั้วหิมะนะฮะเนี่ยเป็น skill ที่โกงมากคุณผู้ชม เราไม่อยากจะบอกศัตรูไม่สามารถผ่านอีแท่นน้ำแข็งนี้ได้นะมีแค่เราจ้ะที่เป็นแบบวิญญาณ <laughs> วิญญาณข้ามกำแพง วิญญาณมาแล้วจ้า เยี่ยมมาก แล้วแม่งชิวนานด้วยนะ15วิอ่ะแกนานนะ โอเคนะอันนี้คือถ้าโจมตีปกติของนางนะเอาจริงตัวนี้เป็นสายโจมตีไกลนะคุณผู้ชมแบบยิงหิมะไปนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่เรายิงอ่ะสังเกตคุณผู้ชมเราจะเคลื่อนที่มาด้านหลังนิดนึงนะคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าโอเคมากๆเลยนะแล้วก็ทุกครั้งที่เราโจมตีอ่ะเห็นปะคือเราอ่ะจะมีเนี่ยพลังป้องกันเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ว่าคิวได้นะคือแค่โจมตีโดนแล้วแบบมีอัตราการเพิ่มเกราะให้กับตัวเองอ่ะ แค่นี้ก็คือปังแล้วตัวเนี้ยเอาจริงๆเป็นสายยืนป้อมไม่ได้เป็นสายบุกป้อมนะฮะ skill มันไม่ค่อยไปไหนไกลอ่ะคุณผู้ชม skill 1ก็แบบอยู่กับที่อย่างเงี้ย skill 2ก็เน้น knockback เพราะว่าเอาจริง615นี่พลังโจมตีก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ เทียบกับตัวอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนไอ้โล่ตรงเนี้ยไอ้ shield เนี่ยอันไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่ามัน สามารถกันเปรอสเปโลได้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลงแรงก็คือเปรอสเปโลเกลื่อนมาก เกลื่อนไปไหนไม่รู้เล่นฉันเล่น <laughs> ฉันเล่น Defender ตัวอะไรนะเซนโงคุอะแข่งเป็นเจ้าเข้าเลยฮะคุณผู้ชม เอาจริงตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่อันคิดว่าน่ารักนะโจมตีแบบไกลดีนะ แต่คุณผู้ชม แสดงความเสียใจด้วยสำหรับแฟนคลับโมเนะนะฮะ มันในเนื้อเรื่องเดสมอลเล่ไปแล้ว <laughs> โดนทาฟังก้ารอ ไม่ใช่ทาฟังก้ารอ โดนซีซ่านะฮะ แทงหัวใจไปเลยนะแม่งเลยนะ คือการตายของโมเนะบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะ เงื่อน 25 ชั้นมากๆ <laughs> จริงๆ คือการตายอันนี้ spoil เลยแล้วกันนะ คือโมเนะมันตายเว้ยตอนแรกอะมันสู้กับทาชิงินะฮะแล้วคือทาชิงิสู้ตัว โมเนะไม่ได้คือทาชิงิเป็นผู้ใช้ฮาคินะคุณผู้ชม แต่สู้โมเนะไม่ได้คือกวนตีนไหมโมเนะไม่มีฮาคิด้วยซ้ำนะ คือแบบเกินมากเก่งเกินเบอร์มากคือคนที่เอาโมเนะอยู่อะในภาคซีซ่าคือ โซโล เพราะลูฟี่ก็คือโดนโมเนะปั่นหัวนะเพราะโมเนะคือแบบกลยุทธ์เหี้ยอะไรแม่งแบบ แพรวๆมากนางอะฉลาดมากๆนะคุณผู้ชม คนที่เอา โมเนะอยู่ก็คือโซโลผู้เดียวผู้นั้นนะฮะเพราะว่าคนอื่นก็เอาไม่อยู่แล้วแบบโซโลก็คือหนึ่งเดียวที่เอาอยู่นะฮะสโมเกอร์ก็คือไล่ฟัดกับคนอื่นอยู่ซันจินี่อย่าหวังนะมันไม่ทำร้ายผู้หญิงนะส่วนลูฟี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะส่วนนามิก็คือ อาจจะโมเนะอาจจะแพ้ทางนามิแต่ก็นามิไม่ได้รับบทได้สู้นะ ถ้าสู้กันนามิก็อาจจะแบบ สูสีก็ได้ใครจะไปรู้เนาะนะส่วนสาเหตุการตายนะฮะของโมเนะก็คือเหมือนทาฟังก้ารอปะมันแอบเอาหัวใจของ โมเนะอะไปตอนไหนก็ไม่รู้เว้ยคือตอนนั้นโมเนะก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มันเอาไปสลับสับเปลี่ยนกับหัวใจของไอ้สโมเกอร์ นะฮะทีเนี้ย ไอ้ ซีซ่าคาวอ่ะมันก็นึกว่ามันถือหัวใจของสโมเกอร์อยู่นะ มันก็เลยแบบเอาเศษหินแทงเข้าไปจึกนะฮะ ตอนท้ายซีซั่นแล้วอ่ะ สรุปไม่ใช่นะฮะเป็นหัวใจโมเนะนะกวนตีนมากเลยนะทาฟังก้ารอนะ แต่มันก็ตามนั้นนะฮะโมเนะก็คือตายไปแบบ อันนี้มากตอนตายของโมเนะก็คือโดฟามิงโกก็คือแบบ โกรธจัดเลยเพราะว่าโมเนะเป็นระดับหัวหน้าใช่ปะ ของในกลุ่มโดฟามิงโกอ่ะนะฮะก็ตามนั้นเลยฮะคุณผู้ชมนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ไอตัวปีกกับหางแล้วก็ขาของโมเนะนี่คือหิมะนะฮะคุณผู้ชมนางเป็นพลังของผลหิมะนะฮะพลังผลวิเศษหิมะนะฮะคุณผู้ชมโอเคฟาดไปจ้า เอาหาย <laughs> ผล knockback นี่คือแบบไกลเวอร์นะฮะเอาจริงข้อเสียของโมเนะสำหรับอันนะ เป็นการโจมตีธรรมดาที่ค่อนข้างแคบอะคุณผู้ชมถ้าศัตรู 1-1 อะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอได้แต่ถ้าศัตรูมามากกว่านั้นอย่างเงี้ยซึ่งในการลงแรงศัตรูมันมี4ตัวนะฮะคุณผู้ชมในการที่มันจะมา แย่งป้อมของเรานะคุณผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะสายโมเนะน่าจะแพ้พวกสายต้านสถานะกับ สายที่แบบ <laughs> ไม่ติดสถานะแข็งอ่ะ เพราะว่า โมเนะมันเป็น skill ก่อกวนที่ทำให้ฝั่งศัตรูต้องแข็งถูกไหมถ้าศัตรูไม่แข็งก็คือชิบหาย <laughs> ก็คือชิบหายนะนะเดี๋ยวไปโชว์ skill ผีหลอกเอา <laughs> เรียบร้อยนะฮะโมเนะนี่สาย chill จริงๆนะคุณผู้ชม แบบ chill อะ chill ในที่นี้ chill แบบ เล่นเรื่อยๆก่อกวนเรื่อยๆอย่าหวัง kill ว่าตัวละครตัวนี้ damage ไม่ค่อยเยอะนะฮะ skill stun เท่านั้นนะคุณผู้ชม skill stun skill ก่อกวนเท่านั้นนะตัวนี้นะ โอเคเรื่อยๆนะแต่ตัวเนี้ยมันมีช่วงหนึ่งที่มีคนเอามาลง rank ด้วยนะซึ่งก็ อย่างว่าคุณผู้ชมมันไม่ใช่สายคิวอะเนาะสายเฝ้าป้อมอย่างเดียวก็ทำหน้าที่ได้ตรงเนี้ยได้โอเคมากๆแต่ช่วงหลังๆมันมีตัวอื่นๆที่สามารถเฝ้าป้อมได้ดีกว่าไง ก็ตัวนี้ก็เลยอีดอกนะฮะมีคนเล่นแค่ช่วงเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> แต่ตัวมันเก่งนะมันก็แบบมีประโยชน์อยู่นะเทียบกับ <laughs> คลิปที่แล้วที่เรารีวิวตัวอะไรไปนั่นน่ะนะฮะ <laughs> คลิปนี้ก็ตัวนี้ก็มีประโยชน์อยู่พอสมควรนะคุณผู้ชม นะโอเคซิลนี่สร้างน้ำแข็งไปเป็นผีหลอกแป๊บนะ <laughs> กวนตีนมาก skill ที่1นะ skill ผีหลอกนะเปลี่ยนชื่อ skill เถอะนะอย่าเอาเลยรั้วน้ำแข็งนะเอาเป็น ผีหิมะดีกว่านะ <laughs> เอ้าตายจ้ะโอเคช่างมันนะฮะโอเคก็ สำหรับ skill นะฮะโมเนะเอาเป็นว่าอันสำอันนะก็ เก่งในระดับหนึ่งเลยแหละนะฮะคุณผู้ชมวันนี้เอ้ยหรือว่าเอามันไปลง rank ดูไหมไม่ใช่เอาลง rank หมายถึงเอาลง private เรามาเล่น private กันหน่อยดีกว่าเอาตัวโมเนะไปลงหน่อยนิดนึงนะฮะโอเคนะคุณผู้ชมถ้าใครดูจนมาถึงตอนนี้แล้วนะถ้าชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคุณผู้ชมส่วนระบบสมาชิกนั้น กูผ่านมันพอการพุ่งมานานมากเลยอะขอโทษจริงๆ มาแล้วนะคุณผู้ชมฝั่งเรานะมีโมเน่นะแชงวิสตาแล้วก็ลูฟี่นะฮะคุณผู้ชมฝั่งศัตรูนะมีลูจินะฮะลูฟี่บิ๊กมัมแล้วก็ลูฟี่อีกกูชั่นหนึ่งนะโอเคมาตานี้นะฮะขอให้ทุกคนเรียกข้าพเจ้าว่าผีหิมะนะ <laughs> เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยโมเนะเปลี่ยนชื่อเถอะเนาะใช่โมเนะฉายาผีหิมะ มันโอเคนะมัน ถามว่าฉายาผีหิมะมาจากไหนมาจาก skill ที่หนึ่งนะ มาละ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 โอเคเอาละฮะ skill ที่หนึ่ง กำแพงหิมะเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยนี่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 โอเคฟันแม่ง <laughs> เรียบร้อยคุณผู้ชม ตัวนี้เล่นง่ายๆนะเอาเรายืนป้อมเลยละกันนะฮะ เราก็ตีแรงเหมือนกันนะ ไปจ้า อุ้ยติดมืนแม่โอเค โอเครั้วหิมะมาแล้วนะฮะได้เวลาผีหิมะเรียบร้อย อุ้ยฝั่งศัตรูมันก็วิ่งผ่านได้นี่หว่าเราก็นึกว่าฝั่งศัตรูวิ่งผ่านไปได้แล้วแต่กูค้าง อีกแล้ว มาละจ้าผีหิมะมาละจ้า <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้อ่านนะบอกว่า ศัตรูไม่สามารถข้ามกำแพงได้ใช่ไหมทะลุกำแพงได้อ่านขอโทษคือเมื่อกี้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยอีดอกมันทะลุกำแพงได้ <laughs> คือไร แสดงว่า skill ของฝั่งศัตรูก็น่าจะทะลุกำแพงได้นั่นแหละตามนั้นนะโอเคเอ้ยเฮ้ยมีฮอกมีฮอกใจเย็นใจเย็นอ๋อแข็งไม่มันไม่แข็งอะโอเค ตีแม่งไม่แข็งใช่ไหมก็ตีธรรมดาแม่งเลยแล้วกัน โอเคฟาดไปฟาดไปเรามาดูสาย attacker กับสาย defender ตีกันนะ <laughs> โอเคฟาด อุ้ยแรงมากแม่ หน่อยแน่โดนเอา ก็ยังตีโดนอยู่ ข้อดีของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันโจมตีรัวนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะโจมตีระยะไกลแต่มันตีรัวๆคุณผู้ชมนะฮะเรียกได้ว่าก็ ไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะฮะโอเครั้วหิมะนะฮะแข่งโป๊กกระโดกไปเลยแม่ โอเคไปตีแล้วตีแบบจิตสัมผัสอะแม่ง หิมะบังหน้า <laughs> โอเคฟาดแบบจิตสัมผัสด้วยไม่โดนใครเลยโอเคตีไปอีกนะ ยิงไปยิงไปยิงไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวนี้เพื่อนต้องเก่งเหมือนกันนะตัวนี้ไม่สามารถแบกทีมได้มีความรู้สึกกับคุณผู้ชมเพราะว่าเราอะ ไม่ได้เป็นสายคิวสายก่อกวนเพราะฉะนั้น ต้องหวังพึ่งเพื่อนพอสมควรนะตัวเนี้ย เล่นเล่นไปแล้วดูแล้วก็น่าจะเป็นประมาณนั้นโอเคนะคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับการรีวิวผีหิมะตัวนี้ <laughs> ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะฮะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย